เดี๋ยวพี่อยู่ข้างหลังใช่ไหมเดี๋ยวผมไปกำลังไปขึ้นรถละเดี๋ยวไปด้วยกัน
แม่คะสวัสดี
มาเป็นร้อยเลย
เยอะพ่อคะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากมาก
มากันเยอะ โอ้วันอาทิตย์
สวัสดีครับ
พี่ออนไม่ได้ถ่ายอ๋อ เจอกันโกลเด้นซอง
เจอกันโกลเด้นซองครับ เจอกันครับเจอกันครับ สวัสดีครับ
FC ใหม่ค่ะมาใหม่หลัง
ดีนะยังมีมือจับ
ไม่เจอกันนานเจอน้องกันนาน สวัสดีค่ะ เริ่มแตกโค ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ว่าใช่
ของเราด้วย ของพี่นุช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 มา พี่อะไรไปอยู่ไหน ขอบคุณนะคะ พี่อยู่สลับ
ครับ
โกลเด้นซองโกลเด้นซองโกลเด้นซองเชียวกรรมการ
วันนี้ต้องกลับไปดูรอบชิงใช่ไหม
เสียดายเลย พี่นุชขอพี่นุชยืนเลยค่ะ
ครับยังทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้วอ๋อเริ่มแล้วน้องสอง
ไม่เป็นไรเรากลับไม่ทันแล้วนะโอเคได้กลับไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่บอก
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวประเดี๋ยวนะครับ
กะไม่เจอแดงกับแดงสุดพี่แดงอ๋อ จะขอ
พี่กัน
แม่พี่แม่ตุ่ม
บอกตัวเหรอ
เอา
นี่ก็รอของคุณศิริกรไม่เหรอพี่ไม่เหรอ
พี่ก็หยอกดีเลยนะ
พี่เหรอ
พี่อยู่อ่างทองอ่างทองปฐม
นี่อยู่ปทุมนะน่ะอยู่กรุงเทพหมด
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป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 
บ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัยนะ
จานเดี๋ยวนี้จะอันนี้ป่ะให้เลือก
อะไรแม่
วันนี้เลี้ยงกุ้งยักษ์ไหมคะ แซวน้อง
จะเอามาอยู่
แซวน้องแซวน้อง น่ารักจัง
ไม่
อ๋อ
เฮ้ยต้องมีไหมกล้องอะไรฮะไม่ถามไหม
น้อย มีไก่เนี่ยไปเลย เขาบอกให้หนูให้หมดเลย
ไม่กินนะแม่ไปกล้องหนึ่งแม่เอากลับไปกล้องหนึ่งยกให้ โอเค รู้เรื่อง
กันเอาหมูแดงไหม อันนั้นตัวดำมาไปแล้ว อันนี้อร่อยไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเลยเอาแค่ถั่วดำ จ๋า พี่การ
ทำไมเสียงเพราะมากเลย
พี่ไปที่ไหนครับยังไม่รู้เลย เอางานเหรอกดทั้งสองครับกรุงเทพเลย ไว้เจอกัน สู้ๆนะตั้งใจเรียน สู้ๆนะเด็กๆ
บ๊ายบาย
เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป
น้องกันเจอกันวันศุกร์
เจอกันเจอกันไม่เลยไม่พอ
เลี้ยงวะ
อะไรอ่ะ
ไหนอ่ะไหนเอ็นตะ ไหนเอ็นตะ เออ
พรุ่งนี้ครับ ตี 2
เดินทางปลอดภัยนะคะ
โอเคเดี๋ยวไปรอนะ
4 โมงเย็น5 โมง5 โมง
เออเอาแบบเลิกงานอ่ะ ซ้อมแบบเลิกงานอ่ะ
4 ทุ่ม
เอาจริงๆเอาเวลา
แต่ว่าเริ่ม4
เริ่ม4เริ่ม5
5 โมง
5 โมงเย็นเหรอ
การเล่นเยอะไหม
โอ้โหสองฉาก
ซื้อไปเท่าไหร่4 รอบนะ
ดีมาก
โอ้ย
ไปเจอกัน
เอาตัวคนเดียวนะสิ บ๊ายบายเจอกันจียู
ไปแล้วพี่ติดรถมอไปก่อน
Go home, go home.
ไปปตท.